แต่งหญิงกินอาลัว ณ ภูเก็ต ค่ะ <laughs> ไหนลองชิมหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการแว่นแดงรีวิว อันนี้ก็ดีที่นี่ก็เลิศรายการรีวิวสารพัดสิ่งสรรค์บนโลกใบนี้นะคะ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ตั้งแต่ครกยันสาก ตั้งแต่พี่มากยันพระโขนง ตั้งแต่พอเถอะค่ะ เอาเป็นว่าอะไรดีแว่นแดงก็ว่าดี ส่วนอะไรที่ไม่ดีแว่นแดงก็ว่าดี <laughs> ดีหมด แล้ววันนี้นะคะ เทปแรกของเรานะคะ ก็อยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะอ่ะทำไมดิฉันจะต้องเล่นใหญ่ต้องบินมาไกลขนาดนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าดิฉันได้รับโจทย์มาแบบไม่ธรรมดานะคะ ดิฉันก็เลยจัดเต็มนิดนึงนะคะ ยังไงก็ต้องขอกราบนะคะ แล้วก็ฝากช่องของดิฉันไว้ในอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะคะ กด Subscribe กันด้วยนะคะ กับช่องแว่นแดงรีวิว และสินค้าที่ดิฉันได้รับโจทย์มาที่จะต้องรีวิววันนี้นะคะ นั่นก็คือขนมอาลัวค่ะ เป็นอาลัวรูปดอกกุหลาบสีพาสเทลนะคะ ชื่อว่าแบรนด์หวานพนม อร่อยล้ำทำด้วยใจค่ะใครที่ชอบกินขนมไทยนะคะ ต้องไม่พลาดเพราะว่าอร่อยมาก เป็นสูตรแบบไม่หวานมากด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบเอออยากกินขนมหวานแต่แบบไม่อยากทานหวานนะ แต่อันเนี้ยมันตอบโจทย์นะคะ อร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆและจะรีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ แต่ว่าจะรีวิวธรรมดาธรรมดามันก็น้อยไปนะคะ ดิฉันก็เลยตั้งคอนเซ็ปต์ในวันนี้ว่า แต่งหญิงกินอาลัว ณ ภูเก็ตตอนนี้นะคะแว่นแดงจะขอขึ้นไปนะคะ เนรมิตร่างของตัวเองนะคะ ให้เป็นสาวสวยสาวหวานสีพาสเทลเพราะตอนนี้ช่างแต่งหน้าอยู่ด้านบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแต่งหน้ากันนะคะ ที่นี่เลยนะคะ โรงแรม Eco Loft จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับ
เออชื่ออะไรคะ
ชื่ออีโคลอฟครับผม
ไม่ใช่น้องอะชื่ออะไร
ชื่อหมิงครับผม
น้องหมิงวิอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ อายุยี่สิบแปดครับ
อุ้ยยี่สิบแปดกรุบกรีบกรุบกรีบเออเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปบนห้องเดี๋ยวพาพี่ไปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
เออเดี๋ยวไปที่ห้องพี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อุ้ย ต้องก็จะขึ้นไปที่ห้องฉันค่ะ ไปค่ะ ไปกันค่ะ ไปค่ะ
เชิญเลยครับ
เราก็อยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากันค่ะ มาจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่างแต่งหน้ามารอตั้งแต่ตีห้าแล้วค่ะ ท้ายดาวแล้วตอนนี้นะคะเราก็แต่งหญิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนรมิตนะคะดิฉันให้เป็นแบบว่าสาวหวานสวยสไตล์พาสเทลนะคะและเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินอาลัวกันที่ Rooftop Swimming Pool เดี๋ยวเราจะมาทานอาลัวกันนะคะดูสิมีคนบริการดีมากเลยนะคะที่นี่นะคะ Eco Loft นะคะภูเก็ตนะคะเดี๋ยวเราจะไปทานอาลัวกันตรงนู้นนะคะมาค่ะ โอ้ สวยมากสวย บรรยากาศดีมากเลยค่ะจริงๆแล้วน่ามากับผัวนะคะบรรยากาศแบบนี้ โอ้โห เลิศอุ๊ยตอนนี้นะคะ คุณแม่บ้านของที่นี่ก็มาบริการเราด้วยนะคะเดี๋ยวจะเสิร์ฟอาลัวให้เราใช่ไหมคะอุ๊ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ อุ๊ยน่าทานมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะทานแล้วนะคะ ดูดิมันเป็นรูปแบบรูปกุหลาบอะค่ะแล้วก็สีพาสเทลสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะทานแล้วนะคะนี่ อืม อืมอร่อย มันหวานแบบ หวานแบบกลมกล่อมอะค่ะอืม อืม อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะอีกชิ้นหนึ่งดีกว่า นี่ กินคู่กับชาร้อนๆนะคะบอกเลยว่าฟินมากค่ะ อืม และนี่นะคะก็คือแว่นแดงรีวิว อี พี หนึ่งค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ถ้าเกิดชอบนะคะ ก็ฝากกด subscribe ช่องแว่นแดงรีวิวกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากนี้ด้วยนะคะ อาลัวนะคะ อาลัวรูปดอกกุหลาบนะคะ แบรนด์หวานพนมไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ อ่ะวันนี้หมดเวลาของแว่นแดงแล้วนะคะ พบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ดิฉันขอตัวไปกินก่อนนะคะ เพราะว่ามีทั้งหมด สิบ กล่องค่ะ ดิฉันกินทั้งหมด สิบ กล่อง ดิฉันก็จะเบาหวานขึ้นตาพอดีนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยบรรยากาศดีมาก
ชื่อเล็กเก้ครับ
อ๋อ อุ้ยตายละ ชื่อเล็กเก้ไปอีก โอ้ย ตอนแรกไม่กินหรอกนะคะ จะกินกาแฟ แต่แบบยังไงก็ต้องกินอ่ะ เจอพ่อค้าขนาดเนี้ย อ่ะไหนลองชิมหน่อยค่ะ
น่ารักจัง
พี่เหรอคะ
อืม
เออ เป็นไง
อร่อยครับไม่หวานมากด้วย
เออ
ครับ
มีกลิ่นเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรอะควันเทียนนะ
ควันเทียนใช่
อ่า โอเค อร่อยไหม
อร่อยครับ
โอเค
ข้างในนุ่มเลย
อ่า ข้างในพี่ก็นุ่มนะคะ